สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านเลยนะคะ พี่อุ๋ยนะคะ ชื่อใน TikTok ว่าพี่อุ๋ยพยาบาลออนไลน์นะคะ ชื่อจริงชื่อว่าสุชญาพรหมจันทร์ค่ะ สุชญาพรหมจันทร์เป็นคนรวย สุชญาพรหมจันทร์เป็นมหาเศรษฐี สุชญาพรหมจันทร์มีเงิน 1,000 ล้าน สุชญาพรหมจันทร์เป็น Crown Diamond ใน Top Up Tourist ค่ะ พี่อุ๋ยค่ะ เป็นคนจังหวัดราชบุรีนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ ปัจจุบันค่ะทำงานโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ ผู้แนะนำและก็เปิดโอกาสให้พี่เข้าสู่ ก็คือพี่สิพัชชาภูลหิรัญธนกุลค่ะ ภายใต้สายงานนะคะบลูไดมอนด์ค่ะ สิพัชชาภูลหิรัญธนกุลและท่าน Emerald อาจารย์ชินชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์ค่ะ อาชีพของพี่อุ๋ยนะคะ อย่างที่MC ได้กล่าวมาแล้วนะคะ พี่อุ๋ยรับราชการมา แต่พี่อุ๋ยเป็นพยาบาลวิชาชีพทั้งหมดเลยนะคะ 39 ปีนะคะ รับราชการมา 11 ปีค่ะ เดี๋ยวขอโทษนะคะ ในปีที่ 37 นะคะ พี่อุ๋ยมีปัญหาครอบครัวนะคะ สามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ พี่อุ๋ยก็เลยกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว พร้อมกับมีภาระต้องดูแลเลี้ยงดูแม่น้องแล้วก็หลานด้วยนะคะทำให้รายได้ของพี่อุ๋ยขณะนั้นไม่พอ จ่าย จึงตัดสินใจมาราชการในปีที่ 38 นะคะ แล้วก็มาทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกของจังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะ และที่นี่เองพี่อุ๋ยก็ได้เปลี่ยนสายงานนะคะ จากพยาบาลวิชาชีพธรรมดาธรรมดาหรือว่าทั่วไปอะค่ะ มาเป็นพยาบาลไตเทียมนะคะ ที่ต้องดูแลผู้ป่วย ซึ่งป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ซึ่งแพทย์น่ะจะต้องมีสั่งให้มีการฟอกเลือดนะคะ พี่อุ๋ยจะบอกว่า คนไข้ที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายน่ะมีการรักษาด้วย3วิธีนะคะ3วิธี วิธีแรกคือทุกคนอาจจะเคยรู้จักก็คือการฟอกทางหน้าท้องที่เขาเปิดหน้าท้องแล้วก็มีสายแล้วก็ฟอกเอาน้ำยาไปแล้วก็ฟอกนะคะ วิธีที่2ก็คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม อันนี้ค่ะที่พี่อุ๋ยทำอยู่ อันที่3นะคะ วิธีที่3ก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนไต ซึ่งมันก็มีน้อยมากก็ต้องรอญาติพี่น้องหรือว่าไตบริจาคนะคะ อันนี้พี่อุ๋ยก็ดูแลคนไข้แบบนี้ค่ะ ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี 40 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ พี่อุ๋ยก็ยังทำอยู่นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 26 แล้วนะคะ ในการดูแลคนไข้แบบนี้ แล้วก็พี่อุ๋ยก็ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ สอบเราทำงาน 5 ปีเขาก็ให้สอบเป็นผู้เชี่ยวชาญไตเทียมด้วย เป็นผู้เชี่ยวชาญมาทั้งหมด 14 ปีนะคะ ปัจจุบันนะคะพี่อุ๋ยก็ยังทำงานไตเทียมอยู่เพราะว่าถ้าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญน่ะก็จะมีคนมาขอตัวเราคือให้เราไปทำงานได้ตลอดเราจะไม่ค่อยตกงานเพราะว่าการที่จะมีศูนย์ไตเทียมได้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญคุมด้วยอะค่ะอันนี้ก็คือทำให้พี่อุ๋ยยังอยู่ ในการทำงานแบบนี้อยู่นะคะ
ลิงก์อยู่ในห้องไลน์ของสินะคะท่านผู้ฟังนะคะ
อันนี้นะคะ เมื่อเราทำงานขนาดเนี้ย ทุกคนก็คิดดูว่าพี่อุ๋ยอยู่ห้องไตเทียมหรือว่าเป็นพยาบาลทั้งหมด39ปีเป็นห้องไตเทียมทั้งหมด26ปีอะค่ะอายุเราเริ่มมากขึ้นถูกไหมคะเราก็เริ่มเหนื่อยเริ่มอ่อนล้าเพราะว่าในงานของไตเทียมอะค่ะเราจะบอกให้ฟังว่า บางศูนย์เราทำหลายๆศูนย์ใช่ไหมคะเราไปเรื่อยๆเพราะว่าที่ไหนจ้างเรามากกว่าเพราะเราต้องการเงินต้องการรายได้ค่ะ อันไหนจ้างเรามากกว่าเราก็ไปเพราะบางศูนย์มีคนไข้เพราะคนไข้เยอะเราก็ได้เงินเยอะบางศูนย์เปิดตั้งแต่ตี 4เราก็ต้องทำงานตั้งแต่ตี 4ทำงานเฝ้าคนไข้ครั้งละ4ชั่วโมงวันหนึ่ง3รอบ4 3 12ชั่วโมงแล้วเราทำงานประมาณเนี้ยค่ะ15 16 17ชั่วโมงก็แล้วแต่ว่าคนไข้จะมาไหม ถ้าเขามาประมาณทำตี 4เราก็เลิกประมาณ6โมงเย็นถ้าก็ทำประมาณ6โมงเช้าบางศูนย์เราก็จะเลิกทุ่ม2ทุ่มหรือว่า3ทุ่มแล้วแต่คนไข้มานะคะ ได้เงินดีก็จริงนะคะได้เงินอะไตเทียมแล้วคนอยากที่จะมาอบรมแล้วก็ เป็นพยาบาลไตเทียมเพราะว่ารายได้ดีรายได้ดีกว่าทุกแผนกของพยาบาลเลยนะคะของไตเทียมแต่มันต้องแลกด้วยเวลาค่ะแล้วก็แรงของเราทั้งหมด เพราะว่าคิดดูสิเราทำงานเกินนะคะเกินทุกวันถ้าเป็นพยาบาลทั่วไปก็คือเช้าบ่ายเช้าบ่ายเช้าบ่ายคือทุกวันการพักผ่อนเราก็ต้องไม่พอใช่ไหมคะพอเราอายุมากขึ้นร่างกายเราไม่ไหวอะค่ะพี่อุ๋ยก็เลยกลับมาคิดว่า เราอะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วเราจะต้องมีอาชีพสำรองอาชีพเสริมเพื่อให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเป็นอีกช่องทางหนึ่งว่าสักวันหนึ่งเราต้องออกจากงานตรงนี้ออกจากพยาบาลเราก็ยังมีรายได้อยู่ ถึงพี่อุ๋ยจะมีลูกหนึ่งคนนะคะหนึ่งคนพี่อุ๋ยลูกพี่อุ๋ยก็รับราชการเป็นพยาบาลเหมือนกันนะอยู่ห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลศูนย์ที่ราชบุรีค่ะ แต่แค่เงินเดือนเขาตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็น้อยกว่ารายได้ที่พี่อุ๋ยมีอยู่เพราะเขาเลี้ยงเราไม่ได้ค่ะเราก็ต้องหาทางที่จะเลี้ยงตัวเราเองก่อนนะคะ ก็เลยไปหาทางว่าเราจะทำอะไรดีนะที่เราจะมีรายได้หรือว่าเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าของเรา เราจะอยู่นิ่งไม่ได้แล้วอะค่ะก็มานึกถึงอ๋อตอนโควิดอะค่ะเราเหนื่อยมากอยู่แล้วเนาะแล้วก็โควิดช่วงนั้นน่ะอาชีพที่บูมที่สุดก็คือ ออนไลน์ค่ะเพราะว่าเราเองก็ต้องสั่งอาหารทางออนไลน์เหมือนกันเพราะเราไปนั่งทานก็ไม่ได้ของทุกสิ่งทุกอย่างเราก็สั่งผ่านออนไลน์ไปหมดเลย อันนี้คนที่ทำออนไลน์ก็จะรวยกันมากในช่วงโควิดแต่คนที่ทำงานด้วยแรงงานหรือว่าจะคนงานอะไรก็จะตกงานกันไปถูกต้องไหมคะอันนั้นแหละค่ะพี่อุ๋ยก็มันเป็นออนไลน์นะออนไลน์มันดีแบบนี้เอง ทำที่ไหนก็ทำได้เลยค่ะแต่ว่าเราต้องทำออนไลน์ประเภทไหนที่มันเหมาะกับเราที่เราจะทำได้เพราะเรายังทำงานประจำอยู่เราก็ยังเป็นพยาบาลไตเทียมอยู่แบบนี้ก็มานั
ฮัลโหล ฮัลโหล่
งคิดนั่งดูนะคะว่าเอ้ยมันเหมาะกับเราไหมตรงไหนยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มานั่งดูใน Facebook ในเพจอะไรค่ะก็มาเจอคอร์ส97 บาท มาเจอคอร์ส97 บาทนะคะเราก็มาลองเราก็ดู
เปิดเสียงเมื่อกี้คุณครูสุริเปิดเสียง เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่นะคะ
คอร์ส 97 บาทนะคะก็คือว่ามันถูกอะค่ะเรียนทั้งหมด6วัน7วิชาพี่อุ๋ยก็เลยสมัครเรียนไปปุ๊บนะคะเขาก็สอนการทำออนไลน์ทำเพจทำคือหลายๆอย่างในนั้นนะคะให้เรียบร้อยพี่อุ๋ยก็เลย
อย่าลืมปิดไมค์นะคะอย่าลืมปิดไมค์
ชอบนะคะมันเป็นแบรนด์ของอาหารเสริมเพื่อสุขภาพแล้วเราก็คิดว่าเราอ่ะจะได้กินอาหารเสริมตัวนี้ด้วยเพราะเราอ่ะเริ่มมีอายุอ่ะเริ่มมีอยู่แล้วแหละแล้วก็สุขภาพเราก็เริ่มไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเราก็เลยสมัครเป็น partner ของบริษัทนี้ไปเลย อยู่ได้แบบว่าสมัครไม่กี่เดือนนะคะ 4-5 เดือนพี่อุ๋ยเปิดไปทั้ง4
เปิดไมค์
dealer เลยนะคะเดือนละ dealer ไปเลยค่ะ คราวนี้ไอ้เปิดไม่ได้สำคัญสำคัญคือของมันขายไม่หมดขายไม่ได้คือส่งต่อไม่ได้ของมันก็จะเยอะใช่ไหมเป็นสต็อกที่เยอะค่ะเราต้องมีการระบายของออกมานะคะ ครูโค้ชก็จะบอกเราว่าเมื่อเรายิง ad ไม่ได้คือของเราหาคนไม่ได้มันต้องหาคนมาที่จะ รับของจากเราไปไม่ได้เนี่ยเราก็เอามาขายก็ได้นะเนี่ย TikTok ตอนนี้เขากำลังบูมมากเลยให้เราเข้ามาใน TikTok เลยนะ เขาก็เปิดคอร์สอบรมค่ะในการทำ TikTok สมัคร TikTok ที่บริษัทเขาก็เปิดอบรมให้เราก็เข้าไปเรียนนะคะไปเรียนเสร็จก็สมัคร TikTok Seller ค่ะ Seller ก็เข้าไปปุ๊บ เขาก็ต้องให้เข้าไปตามห้องไลน์นะคะเราไปฝึกดูไปดูก็ไปเจอ คนที่ทำงานบริษัทเนี้ยค่ะคือเป็นตัวแทนของบริษัทเนี้ยค่ะบริษัทที่พี่อุ๋ยทำอยู่แบรนด์สุขภาพเนี่ยเขากำลังโชว์กาแฟโชว์ของคอลลาเจนอะไรเงี้ยขายอยู่เราเขาไปดูเอ๊ะทำไมอ่ะเขาขายได้อ่ะโดยที่เขายกเขาไม่มีตะกร้าเลยนะคะเขาบอกไม่ต้องจำเป็นหรอกเขาก็ทักหลังบ้านมาชวนให้เราเรียนคอร์สขายดีใน TikTok ของครูแป๋วอะค่ะเราก็ไปเรียนนะคะ499เราก็ไปเรียนเสร็จเราก็เริ่มไลฟ์อะค่ะเรียนแบบครบหลักสูตรของเขาอะค่ะเราก็เริ่มมาไลฟ์สดทีนี้การไลฟ์สดอะค่ะต้องมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ โดยการที่ต้องไปห้องตามห้องไลฟ์ไปกดหัวใจเคาะจอเคาะใจอะไรประมาณนี้ค่ะเขาไป นี่คือจุดพลิกผันมากๆเลยของพี่อุ๋ยนะคะเพราะว่าพี่อุ๋ยก็ไม่ได้ทราบเลยนะว่ามีเพื่อนพี่อุ๋ยเขาไลฟ์สดอยู่เพราะเราไม่เคยเจอกันมานานพี่อุ๋ยก็ทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดมาเรื่อยๆแต่เพื่อนได้อยู่ที่ราชบุรีค่ะเพื่อนพี่อุ๋ยเข้ามาก่อนแล้วก็เริ่มไลฟ์สดแล้วชื่อพี่จิ๋มนะคะเขาขาย ตู้กาแฟหยอดเหรียญพันล้านนะคะพี่อุ๋ยอ๋อมีเพื่อนอยู่พี่อุ๋ยก็เข้าไปและตรงนั้นนะคะในไลฟ์นั้นนะคะพี่อุ๋ยก็ได้เจอพี่สิพยาบาลเพชรบุรีค่ะเป็นจุดพลิกผันของชีวิตพี่อุ๋ยตอนนั้นเลยนะคะ ในคอมเมนต์พี่อุ๋ยก็ ทักพี่อุ๋ยนะคะก็สวัสดีก็สวัสดีไปนะคะไหนๆก็เป็นพยาบาล ก็เลยทักไปเหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นพี่สีก็ทักหลังบ้านพี่อุ๋ยมาแนะนำตัวว่าเป็นพยาบาลอยู่เพชรบุรีนะขอเบอร์โทรอะไรเงี้ยค่ะพี่อุ๋ยก็ให้ไปเพราะว่าก็เป็นพยาบาลแล้วเพื่อนพี่อุ๋ยก็อยู่ โรงพยาบาลเดียวกับพี่สิพัชชานี่ด้วยนะคะก็อยากจะคุยกับเพื่อนเราไหมอะไรไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะเขาขอเบอร์โทรเขาก็ทักมาเสร็จคุยไปคุยมานะคะคือเขาอะ พี่สิพัชชาเนี่ยค่ะก็เคยเป็นพยาบาลหนึ่งคนที่เคยทำงานกับพี่อุ๋ยตอนที่พี่อุ๋ยอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนที่เพชรบุรีค่ะ เขาเคยทำงานพาร์ทไทม์แต่พี่อุ๋ยเป็นหัวหน้าอยู่ตรงนั้น แต่เราจากกันมา26 ปีอะค่ะจากกันมานานมากจนเราจำเขาก็ไม่ได้แต่พอคุยมาแล้วเราก็เริ่มรู้แล้วค่ะแล้วเขาก็เริ่มถามเราเลยนะพอรู้จักกันแล้วก็เริ่มถามพี่อุ๋ยใช้ค่าเน็ตค่าโทรเท่าไหร่ เราก็บอกเอา 1,500 บาทต่อเดือนท่านก็บอกโอ้มันแพงนะพี่อุ๋ยนะเนี่ยเขามีนะเขามีแพลตฟอร์มนะ ITS พี่อุ๋ยรู้จักไหมเราไม่รู้จักอะค่ะแพลตฟอร์มแล้วเพราะเนี้ยเป็นแพลตฟอร์มเดียวนะในประเทศไทยแล้วคนไทยเป็นเจ้าของด้วยพี่อุ๋ยชื่อดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรรู้จักไหมเราก็ไม่รู้จักนะคะ แต่เราสนใจเพราะว่าตอนที่เรา
อือ
ไลฟ์สดอะของเราจะมีปัญหาเรื่องเน็ตไม่เสถียรไงคะมันไม่เสถียรมันกระตุกสะดุดอะไรเงี้ยภาพมันลางอะไรเงี้ยค่ะเราก็สนใจเพื่อสมัครมาใช้ในการเอามาไลฟ์สดเนี่ยค่ะเราก็คิดว่าสมัคร S ก็พอแล้วเพราะเราจะใช้แต่พี่สิก็แนะนำว่า ไม่ได้หรอกพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยเปิด XL ไปเลยเพราะที่เนี่ยมันเปิดครั้งเดียวนะมันเปิดใช้บัตรประชาชนคือมัน up size ไม่ได้แล้วด้วยราคาเนี่ยแค่17299เองพี่อุ๋ยทำธุรกิจก็ได้ส่งถึงลูกถึงหลานเลยเป็น passive ได้เลยนะพี่อุ๋ยเราไม่ได้คิดอะไรแต่เราสมัคร XL ไปนะคะเราก็ซื้อซิมมาแล้วก็ใช้นะคะใช้ในการไลฟ์สดปัจจุบันพี่อุ๋ยก็ใช้ซิมอันนี้ค่ะในการไลฟ์สดทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะส่วนเรื่องธุรกิจอ่ะพี่อุ๋ยไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าเราอ่ะมีธุรกิจของเราอยู่แล้ว คือแบรนด์อาหารเสริมเพราะเราตั้งใจเป้าประสงค์ของเราก็คือเข้ามาใน TikTok เพื่อ ที่จะทำอาหารเสริมของเรานะแต่ท่านนะไม่ลดละความพยายามเลยนะคะมาหาพี่อุ๋ยถึงอรัญญประเทศมาอธิบายถึงช่องทางต่างๆที่ให้รู้ว่าท็อปอัพบุริสมันดียังไงอ่ะพี่อุ๋ยก็คิดตามนะคะก็จริงอย่างที่ท่านว่าตอนนี้นะคะคนทั่วไปทุกคนอ่ะขาดมือถือไม่ได้นะคะเป็นสังคมก้มหน้าใช่ไหมเราก็เห็นโอกาสทางนี้ขึ้นมาว่าอันนี้มันก็คนละเรื่องกับอาหารเสริมอาหารเสริมเราก็ทำได้นี่นะอันนี้เราก็ทำได้นี่มันไม่เกี่ยวกันนะคะท่านก็ชวนนะคะวันนั้นเขาก็ชวนไปประชุมที่ปลูกยักษ์ที่ระยองค่ะพี่อุ๋ยก็ไปนะตอนนั้นเสียเงินเองด้วยพี่อุ๋ยก็ไปนะคะก็ไป แล้วก็ไปดูเอาท่านประธานเป็นคนสอนเองด้วยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้เราได้ทำอะค่ะแล้วก็ เราก็เริ่มมีรู้สึกว่ามันอบอุ่นนะ กลับมาเพราะพี่อุ๋ยอบรมเดือนกรกฎาคมถ้าจำไม่ผิดนะคะพอกลับมาเดือนสิงหาท่านก็พาไปคฤหาสน์อีกนะไปบริษัทก็บอกว่าพี่อุ๋ยต้องไปค่ะไปดูค่ะไปสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจศรัทธากับบริษัทให้ได้ถึงจะทำธุรกิจเนี่ยสำเร็จ ถึงจะทำได้ไงคือต้องเราจะต้องแบบ เชื่อมั่นเยอะๆศรัทธาเยอะๆด้วยแล้วก็เขาก็จะบอกว่าพี่อุ๋ยอายุมากแล้วนะพี่อุ๋ยต้องรีบทำนะทำให้มันสำเร็จให้จบเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยทีเดียวเลยแล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านนะเป็นคนหนึ่งเลยนะที่สวดมนต์วิงวอนดึงดูดให้ได้คนที่ทำแบรนด์อาหารเสริมแบรนด์นี้เลยแบรนด์นี้เฉพาะแบรนด์นี้เลยมาเป็นของท่านบ้างเพราะท่านไม่เคยมีแต่ลูกของท่านมีคนอื่นนะคะในใต้สายงานมีกันเยอะแยะเลยแต่ท่านไม่เคยมีค่ะ ท่านบอกว่าในเมื่อธุรกิจแบรนด์นี้ลงทุนแต่ละ dealer คือ 200,000 up อีกแค่ของเขาอะคือ XL แค่ 17299 เขาต้องกล้าลงทุน เนี้ยค่ะมีความเชื่อว่าถ้าได้คนคนนี้มาเนี่ยคงไปได้อะคงยอมทำของเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะในเดือนสิงหาน่ะพี่อุ๋ยก็เชื่อนะคะเชื่อ upline นะคะก็ทำเลยค่ะคือทำแบบว่าเจอใครพี่น้องอะไรอย่างคือทำหมดทุกคนนะคะในเดือนสิงหาพี่อุ๋ยก็ได้เริ่มมีตำแหน่งแต่ Sapphire Jade จนถึง Ruby นะคะแล้วพี่อุ๋ยก็ได้ไปล่องเรือยอชต์นะคะเรือยอชต์กับบริษัทฟรีในฐานะที่เป็น Jade ด้วยนะคะ สิ่งที่พี่อุ๋ยประทับใจก็คือท่านประธานนะคะเป็นคนที่แบบว่าเป็นกันเองนะคะเวลานั่งทานข้าวเวลาอุ๋ยไปที่พี่อุ๋ยไปที่บริษัทนะคะ ก็นั่งทานข้าวร่วมกับสมาชิกหรือ partner อื่นๆได้เลยนะคะอยากถ่ายรูปตอนไหนท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้มาถ่ายรูปนุ่งกางเกงขาสั้นมีตอนที่พี่อุ๋ยไปที่ไปเรียนของไปดูเกี่ยวกับรถโบมาเนี่ยค่ะท่านก็ใส่กางเกงขาสั้นเดินดูงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้เป็นคนติดดินดีมีเมตตานะคะช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสเห็นไหมคะให้มีโอกาสหารายได้หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ได้ด้วยเงินเพียงเล็กน้อยถ้าไซส์ S มันก็เริ่มต้นที่1499ใช่ไหมสูงสุดก็17299เองนะคะลงครั้งเดียวก็เก็บเกี่ยวทั้งชีวิตเลยท่านก็ยอมให้คนอื่นนะมา เป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยนะคะพี่อุ๋ยอ่ะก็ มีแรงบันดาลใจว่าบางคนอ่ะที่ไปดูก็คือชาวบ้านธรรมดาก็มีคนที่เรียนหนังสือคือไม่ได้เรียนสูงไม่ได้จบป.ตรีเหมือนเราเขาก็ยังสำเร็จได้เลยนะคะแล้วพี่อุ๋ยล่ะคะเป็นถึงพยาบาลนะพยาบาลทั่วไปเพราะว่าพยาบาลไตเทียมอีกเรื่องยากๆที่เราเรียนมาแบบยากๆอะค่ะ เสี่ยงเราก็ผ่านมาแล้วทำไมแค่นี้เราจะทำไม่ได้นะคะ การเป็นพยาบาลก็คือการให้บริการ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องไปให้เขาเราไม่ได้ไปเอานะคะ ไปให้เขาได้ลดรายจ่ายถูกต้องไหมคะ ไปให้เขา ถ้าเขาไม่เอา เราก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ต้องเสียใจเลย ถึงเวลาเขาก็เอาเองเมื่อมันจำเป็น เพราะเราไม่ต้องมานั่งขายของไม่ต้องสต็อกเหมือนแบรนด์เก่าที่พี่อุ๋ยอยู่ ไม่ต้องง้อตื้อขอขายอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ให้อย่างเดียวให้ลดค่าใช้จ่าย เราให้เขาสิ่งที่เขาจะรับก็เป็นหน้าที่ของเขา เขารับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น พี่อุ๋ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
เหลือ 50%
คือเรามีหน้าที่พูดไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านไม่ว่าจะเป็นหมอนวดที่พี่อุ๋ยไปนวดพี่อุ๋ยก็พูดเขายังไม่เอาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เอาตลอดไปถูกไหมคะ ให้เขารู้อย่างเดียวว่าเราทำนะ เมื่อเขาต้องการสิ่งนี้เขาก็จะมาหาเราแค่นั้นเองค่ะ พี่อุ๋ยก็จะชอบนะคะ เวลาเข้าประชุมแบบเนี้ยก็จะมีคำพูดหนึ่งที่พี่อุ๋ยจะชอบมากๆก็คือว่าเนี่ยงานของเราคือโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำพี่อุ๋ยก็คิดว่ามันสบายดีนะไม่ต้องทำอะไรเลยก็แค่ พูดแค่นี้เขาสมัครเราก็ได้เงินเป็นวินาทีเลยนะคะ อย่างที่เรารู้เรื่องแผนการตลาดนะคะ แต่พี่อุ๋ยจะไม่พูดก็คือ อันนี้พอพูดปุ๊บได้เงินปั๊บอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะชอบใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่พี่อุ๋ยประทับใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มันก็คงใกล้จบแล้วใช่ไหมคะพี่อุ๋ยอะค่ะ ต้องขอขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ ที่พี่อุ๋ยยังไม่เป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ เปิดโอกาสนะคะ ได้เข้ามาใน Top Up to Rich พี่อุ๋ยจะเชื่อฟังแม่ทีมนะคะ ยกมือฉายไฟแม่ทีมไม่ทำอะไร ไม่เถียงไม่ถามก็ เขาสั่งอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะ มันจะได้สำเร็จไว เพราะว่าเราคงไม่มีเวลาที่จะมาคิดเอง เราก็อายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านบลูไดมอนด์นะคะสิทธิชาพูลฮิรันธนกุล แล้วก็ท่าน Emerald อาจารย์ชินชินพันธ์นะคะ ที่นะคะอดทนด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่เป็นโซเชียล ท่านก็จะช่วยในเรื่องของโซเชียลต้องถามทุกอย่างจากกลางคืนตอนเช้าอะไรเงี้ย นะคะ แล้วก็กระตุ้นเราทุกวิถีทางให้เราได้ไปได้เรียนได้ไปหาความรู้ เพื่อจะให้เราสำเร็จและเร็วขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านประธานนะคะ ที่ท่านประธานก็คือท่านดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรนะคะ แล้วก็ท่านพัฒนารีไพศาลสรวัตรนะคะ ที่สร้างธุรกิจดีๆ อย่างนี้ให้คนไทยนะคะ ได้ลืมตาอ้าปากได้ เป้าหมายของพี่อุ๋ยก็คือในเดือนมกราคมอะค่ะ ปี 67 พี่อุ๋ยจะเป็น Emerald นะคะ
แต่พี่
แล้วก็
เปิดห้อง
จะเป็น Crown Diamond ใน Top Up to Rich ให้ได้ค่ะ
ออกมา
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขึ้นไมค์ให้ MC นะคะ